สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้มาสอนวิธีย้ายแอปย้ายเกมลง Memory Card นะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android หน่วยความจำไม่พอหรือว่าพื้นที่จัดเก็บไม่พอ แต่ว่าวิธีนี้จะทำได้กับมือถือ Android เวอร์ชัน Android สิบ ขึ้นไป แล้วก็ทำได้เฉพาะมือถือบางรุ่นเท่านั้นนะครับผม อันดับแรกให้เรามาที่การตั้งค่าของตัวเครื่อง แล้วก็มาที่เกี่ยวกับตัวตัวเครื่องนะครับผม หรือว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ ถ้าเป็น Samsung เนี่ยจะมายังข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเข้าไปยังเกี่ยวกับตัวเครื่องเลย ของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับผม Android สิบ แล้วก็ให้เรามาที่หมายเลขรุ่นนะครับผมกดประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง มันจะเป็นการเปิดโหมดผู้พัฒนา แล้วก็ให้เรา back กลับมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่โหมด แล้วก็มาที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ ถ้าตรงนี้ยังไม่เปิดให้เรากดเปิดนะครับ สไลด์เปิด แล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาหาที่หัวข้อแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่หัวข้อคำว่า บังคับให้บังคับให้แอปสามารถใช้ที่จัดเก็บภายนอก แล้วก็ให้เราสไลด์เปิด จากนั้นนะครับก็ให้เรา back กลับ แล้วก็ให้เรามาที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ มาที่การตั้งค่าแล้วก็เลื่อนมายังที่หัวข้อคำว่าแอป แล้วก็เลื่อนลงมาหาแอปหรือเกมที่เราต้องการจะย้ายไปยัง เอส ดี card หรือว่า Memory Card เดี๋ยวผมสมมุติให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับผม ถ้าเป็น Facebook ที่มากับเครื่องมันจะไม่สามารถย้ายได้นะครับ หรือว่าแอปบางแอปที่มากับตัวเครื่องจะไม่สามารถย้ายได้ แต่ถ้าเป็นแอปหรือเกมที่เราลงภายนอกนะครับ หรือโหลดใน Google Play Store จะสามารถย้ายได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมหาเกมที่เป็นแบบว่าไฟล์เล็กๆให้ดู ย้ายให้ดูนะครับผม เอาเป็นเกมนี้แล้วกันนะครับ ไฟล์ประมาณ แปดสิบ กว่า เอ็ม บี ก็ให้เรามาที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็มาที่จัดเก็บ แล้วก็มาที่มันจะขึ้นคำว่าเปลี่ยนนะครับ ไปที่จัดเก็บหัวข้อตรงนี้นะครับ ผมนี่เลย ก็จะมีที่เปลี่ยนจัดเก็บนะครับ หรือว่าตำแหน่งจากอุปกรณ์นะครับ หน่วยความจำอุปกรณ์หรือว่า เอส ดี card ปกติมันจะเป็นที่หน่วยความจำของตัวเครื่องนะครับ ตัวเกม ก็ให้เรากดเป็น เอส ดี card นะครับผม แล้วก็มันจะมาอย่างหน้านี้นะครับผม แล้วให้เรากดย้าย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม ห้ามถอด เอส ดี card ออก ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของเกมหรือว่าแอปจำนวนของขนาดไฟล์ด้วยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามายังตรงนี้เลยเนี่ยเลยนะครับผม ก็มันจะอยู่ในที่จัดเก็บภายนอกนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ แค่นี้ง่ายๆนะครับผมสำหรับวิธีการย้ายแอปย้ายเกม ไปยัง Memory Card หรือว่า เอ เอส ดี Card เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับนี่อย่างเช่น อาร์ วี ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าไฟล์ของผมมันจะเยอะประมาณสองจิกกว่า สามารถย้ายได้นะครับผม พวกเกม อาร์ โอ วี Free Fire หรือว่า พับจี หรือเกมอื่นๆนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน โอเค เดี๋ยวผมเปิดเข้าให้ดูก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนไปยัง เอ เอส ดี card ได้นะครับผม วิธีนี้ทำได้เฉพาะมือถือบางรุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็น Samsung แล้วก็อัปเดต Android สิบ แล้วก็ One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าของผมเนี่ยเป็นมือถือ Samsung ที่เอามาทดสอบให้ดู โอเค Messenger นะครับ แอปพลิเคชันนะครับผม เดี๋ยวย้ายให้ดู โอเค แล้วก็ทำการกดย้ายนะครับผม แค่นี้ง่ายๆเลยนะครับผม สำหรับคนที่กลัวพื้นที่จัดเก็บไม่พอหรือว่าหน่วยความจำไม่พอใช้งานนะครับ สามารถย้ายแอปย้ายเกมไปยัง เอ เอส ดี card ได้นะครับ ส่วนวิธีการย้ายรูปภาพข้อมูลคลิปวิดีโอเนี่ย เข้าไปที่ไฟล์โฟลเดอร์นะครับ หลายๆคนน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ยากเลย แค่นี้ก็จะมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลไว้ใช้งานต่อนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สามารถทำได้กับมือถือบางรุ่นเท่านั้นนะครับ